ในภาวะการอย่างเงี้ยมีคนตกงานในประเทศไทย 8 ล้านคนและใน 8 ล้านคนเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปอยู่ในวงจรการพนันออนไลน์เนี่ยผมไม่อยากพูดเลยว่าความเสียหายมันจะเกิดขึ้น มากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นพีระมิดธุรกิจบ่อนออนไลน์คือเริ่มต้นที่รายใหญ่ต่างประเทศตั้งเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ต่างประเทศรายใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยไปซื้อลิขสิทธิ์มา การซื้อลิขสิทธิ์ก็หมายความว่าต้องวางเงินเขา10 ล้านเมื่อวางเงิน10 ล้านเนี่ยเขาก็จะปล่อยรหัสออกมารายใหญ่เนี่ยเดิมเนี่ยมันทำหน้าที่หัวหน้าทีมอาวุโส พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณจ่ายมัดจำเขา10 ล้านปุ๊บเนี่ยคุณก็จะได้เป็นหัวหน้าทีมในปัจจุบันเนี่ยซอโซ่ออ่างสอเสือคือเป็นรายใหญ่เป็นดาวรุ่งของประเทศไทยหนึ่งในนี้คือซอโซ่เนี่ยเป็นนายตำรวจทีนี้มันจะลิงก์กับการว่าคุณจะเติบโตในวงการตำรวจได้คุณต้องมีสตางค์นอกจากนั้นแล้วเขาจะกระจายออกมาเป็นเขาเรียกว่าหัวหน้าทีมหรือเรียกว่า master หัวหน้าทีมนี่คือหัวหน้าสายถ้าคุณคิดถึงเรื่องของระบบแชร์ลูกโซ่คือหัวหน้าสายหัวหน้าสายต่างๆเหล่านี้ก็จะมีนายหน้าหัวหน้าทีมตรงนี้มีเอเย่น2คนเอเย่น2คนก็ไปชวนเพื่อนฝูงจะสังเกตได้ว่าจะมีคนในวงการดังๆเอาเงินไปทำแจกคนนู้นคนนี้เช่นชื่อย่อปอปาที่อยู่ฝั่งธนเสี่ยปอปาหรือว่าจะเป็นดาราหรือว่าเป็นคนที่มีพรรคพวกตัวนี้ก็จะมีคนเล่นซึ่งเป็น member เข้าไปส่งคนนี้คนนี้ก็ไปส่งรายใหญ่ต่างประเทศซึ่งอาจจะเสีย 10% ตัวเองเก็บไว้ส่วนหนึ่งซึ่งเงินเนี้ยปริมาณมหาศาลถามว่าทำไมไม่มีใครจัดการ เพราะฉะนั้นวิธีการหาเงินอย่างเงี้ยมันมีผลต่อเศรษฐกิจโดยรวมเศรษฐกิจของความเหลื่อมล้ำเศรษฐกิจของคนรวยคนจนเศรษฐกิจของคนที่ตกงานในภาวะการอย่างเงี้ยมีคนตกงานในประเทศไทย 8 ล้านคนและใน 8 ล้านคนเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปอยู่ในวงจรการพนันออนไลน์เนี่ยผมไม่อยากพูดเลยว่าความเสียหายมันจะเกิดขึ้น มากน้อยแค่ไหน ดังนั้นวิธีการปราบปรามเนี่ยเราเริ่มจากภายในก่อนเริ่มจากไม่ให้คนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการยุติธรรมตำรวจไปเป็นเจ้ามือบ่อนเสียเองอันนี้ทำไม่ได้ Cyber Police ปปง.อันนี้คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงฮะที่ต้องทำงานประสานกันเพื่อสกัดวงจรนี้ให้มันน้อยที่สุดคือเราอย่าไปทำให้มันหายไปเราทำให้มันหายไปไม่ได้หรอกครับแต่ไม่ทำให้มันโตไปมากกว่านี้ปัจจุบันนี้มันโตมากเกินไป